สวัสดีครับผม
จะเกี่ยวแต่หมองเก่า
ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ ในบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆเย็นๆครับ เดี๋ยวพาเด็กๆไปขี่รถเล่นแล้วก็ ตัดหญ้าไปให้หนูก่อนนะครับผม จ้างเด็กๆครับ เป็นค่าขนมนะครับ ให้เด็กๆกินนะครับผม ฟาร์มเราก็เลี้ยงแบบ ลดต้นทุนนะครับ ให้ยาด้วยให้อาหาร อาหารก็ทำเองนะครับผมอาหารก็เองนะครับ นี่ ตัดหญ้าหวานอิสราเอลนะครับอันนี้โปรตีนก็20นะครับ ประมาณสัก2-3 วันให้ทีนึงนะครับ ให้เด็กตัดทีนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็กุยช่ายขึ้น ผักแป้นนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ตัดไปขายฝั่งนึงก็ผักบุ้งนะครับบรรยากาศหน้าฟาร์ม อันนี้ปลายฟาร์มครับ ศูนย์เรียนรู้การเพาะเลี้ยงหนูพุกยักษ์นะครับโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม นี่ครับพืชผักสวนครัวนะครับ มีพริกมีมะเขือ นะครับ เก็บกินลวกผักกินนะครับ เยอะแยะนะครับ กินเหลือก็ขายนะครับผักบุ้งนะครับ
เออตัดเอาต้นสูงๆแต่ต้นมึงตัดอย่าตัดแม่มันหน่อย
แล้วก็ปลูกนู่นครับในวัดอิสราเอล กินยังไงก็ไม่หมดครับ กินเราตัดปุ๊บมันโดนฝนโดนอะไรมันก็แตกยอดแตกหน่อมาใหม่นะครับ แล้วต้นทุนครับ แค่ลงแรงนะครับ ลงแรง ตัดให้หนูหนูกินหนูก็จะมีสุขภาพ ดีนะครับขนสวยนะครับ ช่วยระบบขับถ่ายเขานะครับครับ ที่ฟาร์มก็ ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ครับ ให้คนมาศึกษาดูงานนะครับ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่ฟาร์มสอนฟรีหมดทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงนะครับ การแปรรูป การตลาดนะครับ แนะนำให้ฟรีหมดนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ที่มาศึกษาดูงานนะครับ คนก็ติดต่อมาศึกษาดูงานก็เกือบทุกวันนะครับ บางคนอยู่ไกลก็โทรมาสอบถามนะครับ สอบถามว่าหนูคอนโดทำยังไงบ้างทำอะไรอย่างงี้นะครับ ใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ง่ายๆก็เนี่ยพวกโซลาร์เซลล์นะครับนะผม แล้วก็พัดลม ระบายอากาศอัตโนมัติทั่วฟาร์มนะครับ ตั้งเป็น timer ไว้นะครับนะผม ทำงานเป็นช่วงเวลานะครับนะ ด้านบนก็ติดสปริงเกอร์ไว้นะครับ ถ้าอากาศร้อนๆนะครับนะผม ก็สนุกดีครับเลี้ยงหนูนะครับผม ได้รู้จักคนมากมายนะครับ มีรายได้เสริม เข้ามาช่วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับ แล้วก็สั่งทั้งพ่อแม่พันธุ์ทั้งหนูเนื้อนะครับ พี่น้อง ทั่วทุกภูมิภาคนะครับ รวมทั้งพี่น้องทางฝั่งลาวด้วยนะครับ ฝั่งลาวก็ส่งไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวรอหมดโควิดเดี๋ยวส่งไปอีกนะครับผม ทั้งพ่อแม่พันธุ์ทั้งหนูเนื้อนะครับ เมื่อก่อนก็ส่งไป100 กิโลด้วยนะครับผม พ่อแม่พันธุ์ด้วยนะครับหลายร้อยตัวนะครับ ส่งไปทั้งเมืองหลวงนครเวียงจันทร์แล้วก็ เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วที่ตรงข้ามอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ตัดเสร็จแล้วก็ จะมาให้หนูในฟาร์มแล้วนะครับผมนะครับ นี่จะช่วยกันนะครับ ทำงานเสร็จเดี๋ยวจะพาไปขี่รถเล่นซื้อขนมนะครับผม นี่ไปละ แกงซอยหนองแดงครับเนี่ย ซอยหนองแดงนะครับผม ก็ใครสนใจอยากเลี้ยงหนูก็
ฝากใส่ตัวตัวเด้อ
ติดต่อมาได้ครับใครอยู่ใกล้ก็มาศึกษาดูงานได้นะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ